ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ Beta Test นะครับและตอนนี้นะครับมันถูก rework ความสามารถใหม่ในส่วนของ skill สองนะครับ skill สองสามารถชิ่งโดนตัวหลังได้นะครับแต่ว่าตัวหลังอ่ะ damage จะเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โดยรวมนะครับดีขึ้นเยอะนะครับเคลียร์ creep ได้ไวขึ้นทำ damage ใน teamfight ที่ดีขึ้นนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นให้ดูนะครับบอกเลยว่าดีกว่า patch เก่าเยอะมาก patch ปัจจุบันนะครับมาลองกันได้นะครับที่เซิร์ฟ test วี เอ็น นะฮะส่วนไอเทมในเกมนี้นะครับก็จะใช้เป็นไอเทมเซตนี้นะครับลองใช้กันได้นะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นเฟอร์บอลกับอิชานะครับบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับเพราะว่า skill สองอ่ะมันสามารถชิ่งโดนตัวหลังได้ไง เดี๋ยวดูนะครับดู skill สองนะ ดูครับปึ๊บปึ๊บนี่ครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอาไม่กลับเหรอ skill ไปครับพุ่งไปโจมตี อ้าวบิวโลเวลหนึ่งยังซ่าครับ โจมตีให้ผมจะตาย skill สองครับโอ้โหโอ้โหเกียบยกตี้ ดีนะครับมันเวลหนึ่งอ่ะ คือเกินไปนะครับบิวโล damage สับเร็วจริง ไม่ต้องกลับบ้านนะไม่ต้องกลับบ้านเลย อ่ะพิมพ์มานะครับน่าจะเป็นคนเวียดนามนะฮะ รอดูนะครับเกมนี้ เดี๋ยวรอเวลสี่เราจะไป gank กัน คือเหตุผลนะครับในการปรับก็เขาบอกว่าแรดอ่ะมันเคลียร์ creep ช้าเขาก็ปรับให้มันสามารถชิ่งโดนตัวหลังได้นะครับ นี่รออัปเดตเครื่องไฟได้นะครับการปรับแบบนี้เข้าแน่นอน อือหือ อาย่าอาย่าขอแค่อาย่าขี่หัวก็พอเกมนี้ ไม่ขออะไรมาก ชึบ เลนบนโดนหนักเลยฮะอาย่าไม่ไปเลยฮะ มาต่อยหนึ่งได้สองอ่ะเดี๋ยวรอดูครับ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยมันชิ่งโดนฮีโร่เหรอ เพื่อนๆครับดูนะ skill สองอ่ะ เวลาที่มันปกติมันจะชิ่งโดนตัวหลังไงแบบ ไม่ล็อกเป้าหมายอ่ะอันนี้มันล็อกนะล็อกฮีโร่ให้เราเลยครับ เดี๋ยวรอดูนะรอดู ดีนะครับแบบนี้ คือชิ่งโดนฮีโร่ก่อนเลยครับ นี่ไง เฮ้ยมาเลยครับมาแล้วมาแล้ว ต่อยครับ แป๊บหนึ่งบิวโลเฮ้ยฟอร์เรนครับใจเย็นถอยกันครับ สี่ห้าตัวตรงกลางอ่ะ นี่ไง เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล่วงครับเห็นไหมครับชิ่งโดนฮีโร่เลยฮะ อ่าเวลสี่แล้วเพื่อนเอาดิ ไม่กลัวเลยครับไม่กลัวละเดี๋ยวรอรอจังหวะ อ้าวอิชา หมัดเข้าไปครับหนึ่งที skill สอง รอครับรอรอเพื่อนรอ skill ไปครับ เฮ้ยบิวโลไปไหนครับลากเข้าป้อมไงเรียบร้อยครับหนึ่งตัว อืมนี่ไงชิงโดนฮีโร่ครับเฮ้ยจะตายเลยเพื่อน สวยครับไปเพื่อนแป๊บหนึ่ง skill สองรอ ไปครับโดนเพื่อนเอาเดียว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 เป็ดอัดเข้าไปครับหนึ่งทีเรียบร้อยครับหนึ่งตัวนี่ไงอีกหนึ่งตัวครับไอาย่า สวยมากครับเพื่อน ส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี อาร์ วี นะครับหรือเบลแล้วนะครับก็ทักไปได้นะครับที่เพจแอดมินต้นที่พีเจ็ดนะครับเพจจริง ต้องมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนต่อยหนึ่งได้สองอ่ะต่อยหนึ่ง
นะครับ
เดี๋ยวดูนะครับต่อยหนึ่งได้สอง อ้าวไม่กลับไม่กลับ นี่ไงแป๊บหนึ่ง ชึบ ยังไม่มีตัวมาเลยตรงกลาง เฮ้ยนี่ไงอ้าว จะแก้แค้นเหรอจะแก้แค้นเหรอนี่ไงอัดเข้าไปครับอัปเปอร์คัต เรียบร้อยล่วงอ่ะ อือหือเอาดีเอาดีเพื่อนสวย skill ครับนี่ครับอัดเข้าไปหนึ่งทีตายครับ อัดหนึ่งทีเพื่อนสวย สวยครับ โอเคอายาฮิวให้ฮะ ชึบน่าเล่นคนเยอะมากเลยครับแรดอะ สามศูนย์ละสามศูนย์ละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านะครับ skill โจมตีครับเอ้ยข้างล่างครับมีฟอร์เรนเพื่อนเอาที่ฟอร์เรนจัดมันดี ulti ก็พร้อมอะครับเรียบร้อยล่วงครับล่วง แล้วกลับบ้านเลย ขอแล้วกันนะฮะ รับฮิว มาเดี๋ยวเราไป แก๊งเลนบนต่อเลยครับว่าไปเลนบนเลย เลนบนต่อเลย แก้แค้นให้ฮายา อ้าวไปไหนครับแบบนี้ก็แป๊บนึงอัดเข้าอัดเข้าบ้านครับ skill สองโจมตีสวยเพื่อน skill สองหนึ่งทีรวยครับอัดเข้าประคัดครับนี่ไง skill สองเรียบร้อยครับ ชิ่งไงโอ้โหโดน เอาดิเอาดิ เฮ้ยชิ่งโดนฮีโร่จริงครับเห็นไหม ปกติมันจะชิ่งโดนตัวหลังเป็น creep ไงแต่นี่เป็นฮีโร่ครับ เฮ้ยทำไมอาญามัน นิ่งวะ ดูดิ เอาให้ป้อมตีเฉย โอ้อาญาอะไรเนี่ย อาญา แป๊บนึงใจเย็นเขาอาจจะค้างก็ได้นะครับ skill ไปครับ อ่า ใจเย็นใจเย็นมันออแล้ว มันออมันออแล้วมันออแล้วมันออแล้ว skill สองชิ่งโดนครับ เอาปะล่าเฮ้ยโดนโดนแป๊บนึง <laughs> เหมือนว่าเกมนี้อาญาจะโยนนะเขาแบบเดินเข้าไปหาป้อมแล้วก็ตายเลยอะ หลายตัวนะครับดูไปเพื่อนเอาดิ ulti ครับล่วงดิ นี่อ่ะแล้วก็รอกับโชกเข้าไป skill สองล่วงครับแต่แค่แวน ล่วง คืออาญามันเดินเข้าป้อมไงงงเลยฮะ ไม่รู้ไปแค้นใครมา น่าจะทะเลาะกับคนในทีมนะครับ แล้วก็กดยอมแพ้ดูนะครับดูอาญาเดินนะ ดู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  mini minimap เดินไปให้ kill เฉยอะเกมนี้โอ้ตั้งใจเล่นมาก ได้คลิปไหมครับเนี่ย ดู อะไรครับเนี่ยอาญา ดู ดูเขาดิ โอ้ เอาเอาเอาเข้าไปเฮ้ยขี่หัวดิยะโอ้ไม่ขี่อีก น่าจะไม่รอดแล้วล่วงเห็นไหม ไม่คิวเฉยครับไม่เป็นไร เรายังมีเพื่อนอีกสามคนนะครับเฮ้ยเพื่อนโดนโดนโดนฟิกเอาติดคืออีกอืมไม่น่ารอดละ ล่วง ไอ้ย่ามาขี่หัวผมดีกว่าอยากจบไวนะครับ ไม่น่าไม่น่าได้ละอายา เพื่อนขี่มาได้ขี่หัวเออนั่นแหละ อ้าว ตั้งใจเล่นดีกว่าเพื่อนตายเรียบร้อยอาญา เรียบร้อยครับไม่เป็นไร รอครับรอเพื่อนมา แวนอยู่แถวนี้ครับ อือหือเก็บโดน skill เข้าไปเฮ้ยเก็บตายครับแป๊บนึงใครวะ โดนอีกหนึ่งดอกครับ ว่าไงนะคอสว่าไงเพื่อนมีล่วงอะล่วงได้นะเนี่ยล่วงได้นะเฮ้ยเวลไฮเพื่อน skill อัดเข้าไปหนึ่งล่วงครับ ulti ยัด ต่อยครับอือหือแป๊บหนึ่ง flick มา skill สองตายเพื่อนสวย ได้ไหมได้ไหม ได้เปล่าโอ้ไม่ได้ไม่น่าได้เลยครับโหดเกินบิวโล ไปด่วนเลยเพื่อน โอ้เยอะมาก เยอะมากใจเย็นใจเย็น อัดเข้าไปครับ เดี๋ยวมันก็ชิ่งเองแหละ เฮ้ยเพื่อนสวยครับแบบนี้ผมมี ulti แป๊บหนึ่ง ulti ไปครับอัดเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับล่วงยกตี ยกตีครับ เออมันจ่าย damage ได้ดีขึ้นนะครับแรดอะ แค่แบบ skill โดน creep โดน ดักก็ได้นะครับมังกรก็ได้มันก็ชิ่งโดนตัวหลังละ เออโอเคเลยครับดู ชิ่งโดนจริงๆอยากให้สามตัวเลยนะชิ่งโดนอะเฉพาะ creep ก็ได้ ที่เป็นสองสามตัว มาดิมาดิฟอร์เรนมาดิมาดิ อัดเข้าไปไม่โดนไม่ถึงครับ เออมันต้องขี่หัวแบบนี้ครับไม่ยาก จากจบไว้นะครับ ก็ขี่หัว นี่ไง มาดิ นี่ไงพุ่งออกมาครับ skill เฮ้ยเก็บล่วงเพื่อน skill ไปครับหนักมากครับหนักมากวอลไฮเหรอตายไปดิ เอาดิเพื่อนชิ่งโดนตัวหลัง เฮ้ยปั้นมันแตกแล้วครับลืมดู minimap โอเคได้ ตัวแข่งมาละ นะจบเพอะ สวย ไปไหนฟอร์เรนอัดเข้าไปเรียบร้อยครับ บิวโลเหรอ มาดิครับมาเลยมีมีตัวแข็งมีตัวแข็งอัดเข้าไปครับล่วงมันบางนะครับบิวโลไม่ต้องกลัวนะเจอซีซีหนักๆอะล่วง โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Raz ที่ถูก rework ความสามารถ skill สองนะครับ